รถปีใหม่เลขไมล์น้อย ออปชั่นจัดเต็ม พร้อมหลังคาซันรูฟผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญา ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์กับคันนี้เลยค่ะ MG ZS 1.5 Sunroof I-smart ปี 2021 คันนี้เลขไมล์เพียง 40,000 เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ กระจังหน้าแบบใหม่ ไฟหน้าแบบ LED Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล้อเป็นสี two-tone แบบนี้เลยค่ะ ส่วนไฟข้างติดไฟเลี้ยวมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาต่อในส่วนด้านท้ายกันนะคะ ไฟท้ายแบบ Full LED มีเซ็นเซอร์มาให้แล้ว 3 จุด ด้านฝากระโปรงเปิดที่โลโก้ MG แบบนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่ภายในกันค่ะ ภายในจะได้เป็นสีดำตัดสีน้ำตาล พวงมาลัยแบบ multifunction ซูมไปที่ตัวเลขไมล์ค่ะ คันนี้วิ่งเพียง 40,000 เองค่ะ และหน้าจอของเขานะคะ จะเป็นหน้าจอสัมผัส 9 นิ้ว แอร์เป็นแบบปรับออโต้ เกียร์ออโต้ เบรกมือจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ ด้านบนนะคะจะมีซันรูฟมาให้สวยๆ และเบาะหนังพร้อมปรับไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ จองเพียง 199 บาท ราคา 300,000 กว่าบาท ผ่อนเพียง 6,000 ตลอดสัญญา ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำ ออปชั่นครบขนาดนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก ๆ ค่ะกับคันนี้ หากใครสนใจสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือโทรติดต่อที่เบอร์ 092-447-8888 และ 098-464-4363 นะคะ